ตอนนี้ผมอยู่กาญจนากำลังเลี้ยวซ้ายไปถนนนครอินทร์นะครับ เราไปชมบรรยากาศของตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับ ตอนนี้ทางเข้านะครับ ทางเข้าด้านข้าง บรรยากาศ วัดตะเคียน นี่ก็หลวงพ่อทันใจนะครับ นี่ภายในเดินทางเข้าในวัดตะเคียนนะครับ ตลาดน้ำวัดตะเคียน เรามาดูว่าขายอะไรกันบ้าง ไก่เก็ดขนมปังขนมครกเว้นระยะนะครับเว้นระยะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับ อยู่ในตลาดน้ำวัดตะเคียน ชมบรรยากาศของพ่อค้าแม่ค้านะครับ ร้านกาแฟนี้อยู่กันมานานแล้วนะครับ โอเลี้ยงนะ โอเลี้ยง โอเลี้ยงเจ้าเก่าดั้งเดิมเคยมากินแล้วเข้มข้นเข้มข้นนะครับร้านนี้ 67 ปีนะครับ วันนี้มีคุณป้าให้กำลังใจนะครับ วันนี้มีคุณป้ามาช่วยด้วย เราต้องลงคาถาคมเนี่ยเอาน้ำแกว่งน้ำลงคาถาให้ขายดิบขายดี เจ้าเก่านะครับร้านโอเลี้ยงกาแฟโบราณปีนะ
ขาย67 ปีแล้ว
67 ปี
ไม่มีคนกล้าท้าได้เลย
67 ปีนะครับ
ทั้งประเทศไทยเลย
ผมยังไม่เกิดเลยผมอายุ60ตอนนี้ <laughs> ขายตั้งแต่2497นะครับร้านกาแฟโบราณ
ขาย
ถูกด้วยนะครับแก้วละ10 บาทนะครับกาแฟโบราณนะครับโอเลี้ยงแต่วันนี้ผมกินโอเลี้ยงนะครับที่ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับ รสชาติเข้มข้นสูตรโบราณนะครับ กาแฟโบราณป้ากลมกล่อมนะครับ ได้มาตรฐานจริงๆสุดยอดนะครับขายกันมา67 ปีโอเลี้ยงมีชาดำเย็นนะครับเข้มข้นนะครับสูตรโบราณนะครับ สมคำร่ำลือนะครับและ10 บาทเองถูกมากที่ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับ ระหว่างรอนะครับ ผัดไทยกุ้งสดเราก็แซวแม่ค้าไปด้วย
ข้าวเหนียวสังขยามีไหม มีสองห่อมีสองห่อ ห่อหนึ่งค่ะ ห่อหนึ่ง
เอาห่อหนึ่งเอาร่วมด้วยช่วยกัน
ตรงว่าง
จ้าจะได้กลับบ้านเร็วๆ
เอาสังขยาห่อหนึ่ง อย่างเดียวใช่ไหมคะ
คิดค่าเรียกด้วยนะเมื่อกี้เรียกเลยขายได้เลย <laughs>
แก
พายเรือขนมมาขายนะครับขนมไทย ขายแม่ค้าด้วยกัน มีสังขยาไหมจ๊ะ
เอาอะไรนะ
มีสังขยาไหมจ๊ะ สังขยา ห่อเท่าไหร่จ๊ะ
10 บาท10 บาทข้าวเหนียวสังขยา
ช่วยหนึ่งห่อ อันนี้ผัดข้าวผัดก่อนครับเดี๋ยวเราผัดไทยกุ้งสด ขายไม่ทันครับขายไม่ทัน
กุ้งสดหนึ่งนะธรรมดาหนึ่ง
<laughs> ของแน่นอนเลยแน่นอนเลย ดูท่ายืดนะครับ นี่ขอบคุณเลยครับเวลาทอนเงินนี่ประถวยทอนเงิน <laughs> ใส่เยอะๆนะราคาเท่าเดิม
เยอะๆราคาเท่าเดิม
บอกว่าใส่กุ้งเยอะๆครับราคาเท่าเดิมอิ่มจังตังอยู่ครบ
ใครให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอา ไปตาม
ถ้าผัดไทยนี่เอากลับบ้านนี่มันอืดไหม
ไม่อืดนะกิน ยังได้นะ
ผัดไทยสั่งได้นะ
ฮะ
พูดได้ไม่รู้คนกินนะเขาบอกว่าเก็บไว้ยังกินได้เลย
ไม่ถ้าอืดจะได้สั่งเป็นข้าวผัดแทน
ไม่อืดหรอก
ไม่อืดนะคะ
ไม่อืด
ไม่อืดนะรับรองแล้วไม่เต็งด้วยเป็นก้อนเลยนะ ไม่เต็งด้วย อืดครับเป็นก้อนเลย
แล้วอร่อยไหมป้า
ไม่อร่อย
ฮะ ไม่อร่อยไหม
ไม่อร่อยผัดไม่หยุดมือเลย
อร่อยได้ไงอ่ะ ว่าอร่อย
เนี่ยอร่อยตรงน้ำเนี่ย
เนอะ
ใส่น้ำไม่เนี่ยทำให้อร่อย
น้ำอะไรอ่ะ
เปรี้ยวอะ
น้ำเปรี้ยว
น้ำตาลกับ น้ำตาลกับต้มมะขาม
น้ำตาลต้มมะขาม
จ้ะ ทำให้นิ่มเลย
วันนี้ผมมาเที่ยววัดตะเคียน ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับ วันนี้มาแซวแม่ค้าขายผัดไทย
คนซื้อหล่อสาวไม่สวย
สาวสวยกับพ่อลูกหล่อนะครับ
นั่งรอของใครได้เนี่ย
สองที่นะ
เขาผัดสีมู
สองที่
เขาใส่น้ำอะไรนะ
น้ำส้มมะขามค่ะส้มมะขามกับน้ำตาลเอาไปเคี่ยวกัน
น้ำส้มมะขาม อ๋อ
พอใส่ไปแล้วมันจะนี่
อร่อยนะ
อร่อยแล้วรสจะเข้มข้นและนิ่ม
อ๋อ
จะทำให้เส้นนิ่ม ก็เหมือนโคราชอะเขาจะมีน้ำพริกเผาใช่ไหมที่ใส่อะน้ำอะนะนั่นแหละก็เคี่ยวแบบนั้นแต่อันนี้มันไม่ได้ใส่พริก มาใส่เอาเอง ใส่ไปเลยเด็กกินไม่ได้ <laughs> เด็กมาเติมเอา
ใส่ไข่เป็ดเนาะไม่ได้ใส่ไข่ไก่
ไข่เป็ดก็ไปไข่เป็ดมันจะมีเนื้อเยอะกว่าไข่ไก่มันจะเหลว
อ๋อ
ถ้าผัดแบบนี้ต้องใส่ไข่เป็ดถึงจะดี ถ้าใส่ไข่ไก่นะมันเละไปหมด
อืม
ไข่ ไข่ไก่นิ่มไข่เป็ดมันจะแพงกว่า มันจะได้เนื้อไข่มากกว่า
คนละนิดคนละหน่อยนี่ดูคุณพี่ก่อน ได้หลายวิชาแล้ว ไอ้พี่เขาก่อนเขากินสองคนเขาจะได้ไปด้วยกันก่อน <laughs> ใส่จานครับใส่จาน เอาไปลง YouTube หัวเราะตายเลย <laughs> ตอนนี้เราได้ผัดไทยแล้วนะครับผัดไทย50 บาทถูกมากเลยนะครับที่ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับของคุณลุงคุณป้านะครับชิมดูนะครับ สูตรน้ำมะขามหวานหวานนะครับ เส้นจะออกรสหวาน เหมือนน้ำมะขามหวานที่เขาว่านะครับ นุ่ม ได้กุ้งใหญ่มา3 ตัว ไปกุ้งมา3 ตัวนี้ แม่จะเว้ย แม่จะเว้ย เนื้อไม่แข็งกระด้างนิ่ม ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่3ให้มา3ตัว โอเลี้ยงจ่าย โอเลี้ยงเข้มข้นจริงๆนะครับที่วัดตะเคียนนะครับ เอาคอเป็นประกัน กุ้งหมดแล้วนะครับ ผัดไทยกุ้งสดนะครับ ชามละ50 บาท สำหรับสูตรเคล็ดลับนะครับผมก็ถามแม่ค้ามาหมดแล้วใส่น้ำมะขาม เขาบอกว่าใส่ให้เส้นมันนิ่มและมีกลิ่นหอม ผมอัดเคล็ดลับให้แล้วนะครับ อร่อยครับ นั่นอะไรเนี่ยพี่
ไอ้ผักหวานค่ะ
อ๋อผักหวาน อันนี้ร้านยำนะครับขายดีต่อแถว หมูกะปินะครับเจ๊ดาไม่ทำนะครับไม่ทำผมเอา15 ไม้60 บาท ขนมกล้วยขายไงจ๊ะ
ชุดละ20 บาทครับ
มาชุดหนึ่งจ้ะ
เนี่ย20 บาท
ขนมกล้วยนะครับขนมกล้วย หมดไป40แล้วสั่งผัดไทยกุ้งสด50 บาท ตอนนี้เราก็มาเดินชมนะครับ พี่นี่ขายไงอ่ะ
ถุงละ25
เอาถุงหนึ่ง เจอของอ้วนอีกแล้ว ตลาดนัดวัดตะเคียนตำบลคูเวียงอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ตอนนี้เรามาดูร้านอาหารข้างบนครับแบบนั่งกินนะครับ มาดูด้านบนเลยครับมีอะไร พอสั่งแล้วก็มานั่งกินได้นะครับมีโต๊ะให้นั่งนะครับ อันนี้มีร้านกระเพาะปลานะครับ นี่ร้านคนเอาถ่านร้านดังนะครับ นี่ร้านบูลาบู อันนี้อะไรอะคุณพี่กากหมูเหรอ
แค่หมูกระจกค่ะ
ฮะ
แค่หมูกระจกค่ะ
แคบหมูกระจก อันนี้100เหรอ
ใช่ค่ะ100อันนี้ใส่ยังไม่เต็มไม่เต็มกิโล
เอามา100นะ
ค่ะ
แคบหมูร้านคำ อันนี้ชื่อร้านมันเหรอแคบหมูร้านคำ
ชื่อร้านเราเนี่ยค่ะ ร้านคำค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ร้านแคบหมูร้านคำต้องกินร้านคำ ถึงมาเปิดร้านได้นะครับ <laughs> อันนี้แคบหมู
มันอร่อยเลยต้องกินถึงร้านคำเลยค่ะ
<laughs>
ใส่ถุงหิ้วไหมคะ
อันนี้แคบหมูกระจก
ค่ะอันนี้เป็นแค่หมูกระจกค่ะอันนี้เป็นไร้มันนะคะ
ทำไมเรียกกระจกอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
มันบางมั้งคะมันบาง
วันนั้นเราไปตลาดโค้งเราเจอถั่วกระจกแล้ววันนี้เราเจอแคบหมูกระจก
เดียวนะคะรับน้ำพริกหนุ่มไปด้วยไหมคะ
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มเป็นโอท็อปเชียงรายนะคะ
เอาอันนี้ก่อนพอ
อย่างเดียวนะคะ
เห็นมันแปลกดี ซื้อให้สุดที่รัก
ค่ะ
แคบหมูกระจก แคบหมูกระจกนะครับร้านคำ อยู่เชียงรายนะครับสัญลักษณ์นะครับนี่ ร้านแคบหมูกระจก นี้ร้านทองม้วนสดนะครับของกินเพียบแล้ว มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยขนมไทยคุณยาย ขนมเยอะมาก เจ๊หนิง เจ๊หนิงหมูย่างเนื้อย่าง ด้านหลังเป็นโซนก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ขนมบ้าบิ่น มีขนมของฝากจากตลาดน้ำวัดตะเคียนหอมหวานกรอบอร่อย มีกุ้ยช่ายด้วยครับผม มีร้านหยุดเยอะนะครับเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับคนก็เลยหยุดเยอะ มีร้าน ประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับคนก็เริ่มวาย คนมาตั้งแต่เช้านะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จบกันที่ลานจอดรถวัดตะเคียน ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับ จังหวัดนนทบุรี วันนี้ก็พามาเที่ยว ตลาดน้ำ สำหรับคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะครับนะเราเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปลุยกันที่ ภาคใต้นะครับ หาดแหลมสนนะครับเก้าเส้ง เขาคอหง